ไฮโซไมค์แพรวปรียาเคลื่อนไหวแล้วหลังโดนโยงเป็นมือที่3เจเจตริน ปิ่น เก็จมณีบอกเลยงานนี้โพสต์เดียวกระจ่างจากกรณีที่มีคำใบ้เพจจับโป๊ะดารามีคู่รักเซ็นใบหย่าไปหมาดๆซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปที่คู่รักดาราดังอยู่หลายคู่ซึ่งทางด้านคู่ของเจเจตรินและปิ่น เก็จมณีก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นหนึ่งในรายชื่อที่โดนโยงซึ่งจนปัจจุบันก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านปิ่น เก็จมณีและเจเจตรินก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวแต่อย่างใดมีเพียงช่วงหลังที่พบว่าทางด้านปิ่น เก็จมณีโพสต์ข้อความเศร้าอยู่บ่อยครั้งในอินสตาแกรมส่วนตัวล่าสุดทางด้านไฮโซไมค์แพรวปรียาซึ่งเป็นบุคคลที่โดนโยงเป็นมือที่3เจเจตริน ปิ่น เก็จมณีได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่าเห็นคนตีความกันไปต่างๆนานาตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องออกมาชี้แจงอะไรเพราะกลัวคนจะคิดว่ามาเอากระแสมายระวังมากๆเพราะเหมือนใน TikTok ทั้งโพสต์ทั้งคอมเมนต์จะไปกันใหญ่มากกว่าเดิมเลยคิดว่าควรชี้แจงในส่วนของตัวเองว่ามายมีสามีมีลูกที่น่ารักมากๆรู้จักกับพี่เจไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งค่ะปลอก่อนแชร์ข่าวอะไรที่ผิดๆอยากให้ทุกคนนึกถึงความรู้สึกของครอบครัวและลูกๆของมายค่ะเพราะมายรักเขาที่สุดค่ะ